กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในกระท่อมหลังน้อยในป่า มีแม่แพะและลูกๆอาศัยอยู่อย่างมีความสุข ลูกแพะตัวน้อยน่ารักมาก พวกมันดูเหมือนของเล่น แม่แพะเหมือนกับแม่ทั่วไป ก็รักลูกแพะเป็นอย่างมาก เธอปกป้องพวกเขาจากสัตว์ป่าทั้งหลาย วันหนึ่งก่อนที่เธอจะออกไปหาอาหารในป่า เธอเรียกลูกๆมาใกล้ๆ และพูดขึ้น ลูกๆที่รัก แม่จะเข้าไปในป่า อย่าเปิดประตูให้ใครล่ะ ถ้าเจ้าหมาป่าเข้ามาได้ มันกินพวกเราหมดแน่ มันเจ้าเล่ห์มากนะ มันจะปลอมตัวมาในรูปแบบต่างๆ เพื่อมาหลอกลูก แล้วเราจะรู้ว่าเป็นเขาได้ยังไง หมาป่ามีเสียงห้าว และแม่มีลูกและมีเสียงหวาน เจ้าจะจำเขาได้จากเสียงที่ต่ำและห้าวทันที ขณะที่เธอกำลังจะจากไป เธอก็นึกขึ้นได้ เธอจึงหันไปยังลูกแพะ อ้อ อีกอย่างนะ เท้าหมาป่าเป็นสีดำ และเท้าแม่สีขาว เจ้าจะจำเขาได้จากเท้าเช่นกัน
ไม่ต้องห่วงครับแม่ เราปกป้องตัวเองได้
แม่ไว้ใจเราได้เลย แม่แพะจุมพิตลูกแพะทีละตัว และเข้าไปในป่า เจ้าหมาป่าเฝ้ามองจากไกลๆ เมื่อมันเห็นว่าแม่แพะกำลังจะออกไปแล้ว มันจึงรอสักพัก แล้วมันจึงมาถึงหน้ากระท่อม และเคาะประตู ใครน่ะ
เปิดประตูลูกน้อย แม่มาถึงแล้ว แม่เอาอาหารอร่อยๆมาด้วย
แต่ลูกแพะจำเสียงห้าวของหมาป่าได้ทันที พวกเขาตะโกนออกไปทั้งๆที่ยังไม่ได้เปิดประตู แกไม่ใช่แม่เรา เสียงของแม่ทั้งหวานและไพเราะกว่านี้ แกคือหมาป่า หลอกเราไม่ได้หรอก หมาป่าโกรธมาก เพราะหลอกลูกแพะไม่สำเร็จ มันจึงไปที่ร้านเพื่อซื้อช็อกก้อนใหญ่และกินเข้าไป ตอนนี้เสียงมันฟังดูนุ่มขึ้นเยอะ มันกลับไปที่กระท่อม และเคาะประตูอีกครั้ง คราวนี้หมาป่าเริ่มพูดด้วยเสียงนุ่ม
ลูกน้อย เปิดประตูเร็ว นี่แม่เอง แม่เอาอาหารจากป่ามาให้แล้ว
เมื่อได้ยินเสียงนุ่มของหมาป่า ลูกแพะก็คิดว่าเป็นแม่ตนจริงๆ แต่ในขณะที่เขากำลังจะเปิดประตู ลูกแพะตัวหนึ่งก็ตะโกนขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยว ดูเท้าข้างใต้ประตูก่อน แน่นอนว่าเมื่อลูกแพะดูจากใต้ประตู พวกเขาก็เห็นเท้าสีดำของหมาป่า พวกเขาจึงตะโกนอีกครั้งโดยที่ไม่เปิดประตู
เราไม่เปิดประตูให้แกหรอก
เท้าของแม่ไม่ใช่สีดำ เท้าแม่สีขาว แกคือหมาป่า ด้วยความโมโหจัดหมาป่ากลับไป คราวนี้มันไปที่ร้านขนมปัง เมื่อคนอบขนมปังเห็นหมาป่าก็ประหลาดใจมาก
ฉันเป็นมังสวิรัติแล้ว ดังนั้นฉันจะกินแต่ขนมปังอย่างเดียว ฉันขอแป้งหน่อยได้ไหม
หมาป่าออกมาจากร้านขนมปังพร้อมกับถุงแป้งเล็กๆ เมื่อมันเข้าใกล้กระท่อม มันเปิดถุงและเทแป้งใส่เท้า ตอนนี้เท้ามันก็เป็นสีขาวโพลน หมาป่าเจ้าเล่ห์เคาะประตูเป็นครั้งที่สาม
ลูกน้อย เปิดประตูให้แม่หน่อย แม่เอาอาหารมาให้พวกเจ้าจากในป่าแล้ว
เอาเท้าให้เราดูก่อน จะได้รู้ว่าใช่แม่ของเรา หมาป่าเอาเท้าที่เต็มไปด้วยแป้งให้ดู เมื่อลูกแพะเห็นเท้าสีขาวก็เชื่อว่าเป็นแม่ของตัวเอง และเปิดประตู แล้วพวกเขาเห็นอะไรนะหรอ หมาป่ายืนจังก้าอยู่หน้าเขา เหล่าลูกแพะไม่รู้ว่าควรทำอะไรดี พวกเขาเริ่มวิ่งพล่านและตะโกนร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียเวลาเปล่า จะจับกินให้หมดทุกตัวเลย
ลูกแพะตัวที่หนึ่งเข้าไปซ่อนในใต้โต๊ะทำงาน ตัวที่สองอยู่ในเตียง ตัวที่สามเข้าไปในปล่องไฟ ตัวที่สี่อยู่ในครัว ตัวที่ห้าเข้าไปในตู้เสื้อผ้า ตัวที่หกซ่อนหลังผ้าม่าน และตัวที่เจ็ดเข้าไปในนาฬิกาขนาดใหญ่ตรงผนัง แต่หมาป่าเจ้าเล่ห์นั้นไวมาก แล้วเขาก็จับลูกแพะได้ทีละตัวจากทุกที่
มานี่ อย่าหนีนะ
หนีแล้ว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 
ข้าจะจับให้หมดเลยบอกให้หยุด
ลูกแพะตัวเดียวที่เขาหาไม่เจอคือตัวที่ซ่อนอยู่ในนาฬิกา เขาอิ่มแล้วจึงล้มเลิกการตามหาและกลับไป มีสวนขนาดใหญ่ห่างจากกระท่อมไประยะหนึ่ง เจ้าหมาป่าล้มตัวลงนอนและผล็อยหลับไป กรนดังสนั่น หลังจากนั้นไม่นานแม่แพะก็กลับบ้านมา เมื่อเธอเห็นว่าประตูเปิด เธอก็รู้ทันทีว่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น และเริ่มกรีดร้อง โอ้ลูกของฉัน เมื่อเธอเข้ามาในบ้าน เธอก็ตกใจมาก โต๊ะและเก้าอี้กลับหัวกลับหาง ผ้าม่านโดนฉีกขาด เตียงก็ยุ่งเหยิง หมอนและผ้าปูที่นอนกองอยู่กับพื้น แม่แพะมองหาลูกๆของเธอ แต่ก็ไม่พบเลย เธอเริ่มตะโกนเรียกชื่อของเขาทีละตัว แต่ไม่มีใครตอบ ในที่สุดก็ถึงเวลาเรียกชื่อสุดท้าย ตอนนั้นเองที่เธอได้ยินเสียงแหลมๆ
ผมอยู่ในนาฬิกาเรือนยักษ์นี่แม่
แม่แพะรีบวิ่งไปที่นาฬิกาและเอาลูกออกมา แม่แพะกับลูกกอดกัน ลูกแพะจึงเริ่มเล่าเรื่องทั้งน้ำตา
หมาป่าปลอมตัวเข้ามา แล้วเราคิดว่าเป็นแม่ เลยเปิดประตู หมาป่ากินพี่น้องของผมหมดเลย
โถลูก แม่แพะเศร้าใจเป็นอย่างมาก เธอร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกๆ เมื่อเหลือลูกอยู่ตัวเดียว เธอเดินออกไปและมุ่งหน้าไปยังสวน หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เห็นหมาป่ากำลังหลับอยู่ใต้ต้นไม้ มันกรนเสียงดังมากจนกิ่งไม้บนต้นไม้ถึงกับสั่น แม่แพะดูหมาป่าอยู่สักพัก เธอเห็นว่าข้างในท้องของมันมีบางสิ่งบางอย่างขยับอยู่ โอ้พระเจ้า เป็นไปได้หรือเนี่ยที่ลูกฉันยังอยู่ในท้องแล้วยังมีชีวิตอยู่ เธอมีแผน เธอหันไปหาลูก วิ่งกลับบ้านแล้วไปเอาเข็มด้ายและกรรไกรมาให้แม่ เมื่อลูกน้อยวิ่งกลับบ้านไป แม่แพะก็เก็บหินมาจากพื้น6ก้อน หลังจากนั้นแพะตัวน้อยกลับมาพร้อมกับเข็ม ด้ายและกรรไกร แม่แพะเปิดพุงเจ้าหมาป่าด้วยกรรไกร เธอเห็นลูกตัวหนึ่งในทันที และที่เหลือก็ค่อยๆโผล่ออกมาทีละตัว พวกเขายังสมบูรณ์ดี แม่แพะอยู่นิ่งไม่ได้ด้วยความสุขที่ถาโถมเข้ามา ลูกแพะทั้งหมดกอดแม่ด้วยความดีใจ
แม่จ๋าเรารักแม่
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 แม่จ๋าเรารักแม
แม่จ๋า เรารัก่แม่
พวกเขามีความสุขมาก เฮ้อลูกแม่ปลอดภัยแล้วนะ แม่แพะนำหินที่เก็บได้ค่อยๆใส่ลงไปในท้องหมาป่า และเธอก็เย็บท้องปิดด้วยเข็มและด้าย หมาป่าหลับลึกมากจนไม่รู้สึกอะไรเลย เขาไม่ได้ขยับตัว แม่แพะและลูกๆจึงรีบออกไป เมื่อหมาป่าตื่นและลุกขึ้น เขาปวดท้องมาก เขาคิดว่าเขากินลูกแพะมากเกินไป เนื่องจากว่าท้องของเขาเต็มไปด้วยหิน เขาจึงหิวน้ำมาก เขาไปใกล้แม่น้ำเพื่อดื่มน้ำ แต่ขณะที่เขากำลังเดิน หินก็กระแทกกันและกัน
ท้องฉันทั้งหนักและแน่นเหลือเกิน ยังก็ว่าลูกแพะที่กินไปกลายร่างไปเป็นก้อนหิน
เขาอยากจะคุกเข่าและดื่มน้ำ แต่ด้วยน้ำหนักอันมากมายของหิน เขาสูญเสียการทรงตัว และตกลงไปในแม่น้ำ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ข้าจมน้ำ ช่วยด้วย
ถึงจะตะโกนไปก็ไม่มีใครช่วย
ช่วยด้วย
เขาทนน้ำหนักหินไม่ได้จึงดิ่งลงน้ำลึกไป
ช่วยด้วย
เมื่อเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น แม่แพะและลูกๆก็วิ่งมาที่แม่น้ำ
หมาป่าตายแล้ว
หมาป่าตายแล้วหมาป่าตายแล้วหมาป่าตายแล้ว
หมาป่าตายแล้วหมาป่าตายแล้ว หมาป่าตายแล้วหมาป่าตายแล้ว
เมื่อกุมมือกัน พวกเขาก็เริ่มกระโดดเต้นไปมารอบๆ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แม่แพะและลูกทั้ง7ของเธอก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ในกระท่อมหลังน้อยในป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สัตว์ในฟาร์มถูกทิ้งไว้โดยไม่มีอาหารให้ แม่ไก่แดงตัวน้อยจึงตัดสินใจเดินไปรอบๆทุ่งเพื่อหาอะไรกิน ตอนแรกเธอเดินไปหาวัว
เธอจะไปเดินรอบๆทุ่งกับฉัน เพื่อหาอะไรกินไหม
โมไม่ละมันร้อนเกินไปฉันไม่อยากกิน
ปอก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 เธอจะมาช่วยฉันหาอาหารไหม
ไม่ได้หรอกมันร้อนเกินไป ฉันไม่อยากขยับเลย
ต่อมาเธอจึงไปหาสุนัข
ปอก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 เธอจะมาช่วยฉันหาอาหารหน่อยได้ไหม
ไม่ละร้อนเกินไปฉันไม่เดินตอนร้อน
สุดท้ายเธอจึงเดินไปหาเป็ด
ปอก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 เธอจะมาช่วยหาอาหารกับฉันไหม
ไม่เอาละมันร้อนเกินไปฉันขึ้นจากน้ำไม่ได้หรอก
เมื่อไม่มีใครอยากมากับเธอ แม่ไก่แดงตัวน้อยจึงตัดสินใจออกจากฟาร์มไปโดยลำพัง ในขณะที่เธอกำลังเดินอยู่ เธอพบเมล็ดข้าวสาลีอยู่ที่พื้น เธอดีใจมากและกลับไปที่ฟาร์ม เธอตัดสินใจปลูกเมล็ดข้าวสาลี และคิดว่าเพื่อนๆจะช่วยเธอ
นี่เจ้าวัว ฉันเจอเมล็ดข้าวสาลี เธออยากมาปลูกกับฉันไหม
ไม่บอกแล้วไงว่ามันร้อนเกินไป
แม่ไก่จึงไปหาหมู
หมู ฉันเจอเมล็ดข้าวสาลี อยากจะมาช่วยฉันปลูกไหมล่ะ
ไม่ได้หรอกอากาศร้อนเกินจะมาทำอะไรอย่างนี้
จากนั้นเธอจึงไปหาสุนัข
นี่เจ้าสุนัข ฉันเจอเมล็ดข้าวสาลี เธออยากมาช่วยปลูกไหม
ไม่มันร้อนเกินไป
ในที่สุดเธอก็ไปหาเป็ด
นี่เป็ด ฉันไปเจอเมล็ดข้าวสาลี อยากช่วยฉันปลูกไหมเอ่ย
ไม่ได้ไม่ได้ฉันขึ้นจากน้ำในอากาศแบบนี้ไม่ได้
เอาล่ะ งั้นฉันจะปลูกเอง
เมื่อเธอเห็นว่าไม่มีใครอยากช่วย เธอจึงตัดสินใจปลูกเมล็ดข้าวสาลีด้วยตัวเอง หลายสัปดาห์ผ่านไป หน้าฝนก็มาเยือน เมล็ดเติบโตขึ้น แต่ดงหญ้ารกในสวนต้องได้รับการทำความสะอาด
ใครจะช่วยฉันทำความสะอาดหญ้า
ตอนนี้มันเป็นโคลนเต็มไปหมดเลยฉันช่วยเธอไม่ได้หรอก
ไม่เอาละฉันไม่อยากออกจากที่ เดี๋ยวฉันสกปรกทำไม่ได้หรอกรู้สึกไม่ค่อยดีวันนี้ช่วยไม่ได้หรอก
ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำเอง
แม่ไก่แดงตัวน้อยเริ่มถางพงหญ้า ท่ามกลางต้นอ่อนที่แตกหน่อ หลังจากนั้นไม่นาน ข้าวสาลีก็เริ่มเติบโตขึ้น ตอนนี้ได้เวลาเก็บเกี่ยวข้าวสาลีแล้ว แม่ไก่ไปหาเพื่อนๆ และถามว่ามีใครอยากช่วยเธอเก็บเกี่ยวพืชบ้าง
นี่เพื่อนวัว ข้าวสาลีโตแล้ว เธอมาช่วยเก็บเกี่ยวพืชผลหน่อยได้ไหม
ไม่ได้หรอก
นี่หมู รู้ไหมว่าข้าวสาลีพร้อมแล้ว มาช่วยฉันเก็บหน่อยสิ
ไม่เอาไม่ช่วย
นี่สุนัขเพื่อนยากข้าวสาลีโตพร้อมแล้วนะเธอมาช่วยฉันเก็บหน่อยได้ไหม
ฉันเหรอไม่มีทาง
ไงเป็ดน้อยข้าวสาลีพร้อมแล้วนะเธอมาช่วยฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้อยู่แล้ว
ได้งั้นฉันจะทำเอง
แม่ไก่แดงตัวน้อยทำงานจนถึงกลางคืนเธอเก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวทีละอันโดยลำพัง ตอนนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนข้าวสาลีให้กลายเป็นแป้ง เธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆอีกครั้ง
นี่ทุกคนเราต้องบดข้าวสาลีเพื่อทำเป็นแป้งมาช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ฉันช่วยไม่ได้หรอกได้เวลาให้นมแล้วฉันขยับออกจากที่ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันได้เวลานอนพอดี ฉันช่วยไม่ได้เลย ช่วยไม่ได้หรอกต้องลงไปในน้ำเพื่อคลายความร้อน
แม่ไก่บดข้าวสาลีในโม่ข้าวจนได้แป้งออกมา
มาทำขนมปังสุดอร่อยกันดีกว่า
แม่ไก่ไปหาเพื่อนๆและต้องการให้โอกาสสุดท้ายกับพวกเขา
ฉันจะทำขนมปัง เธออยากมาช่วยไหม
ไม่ละฉันไม่อยู่ในสภาพทำงานตอนนี้
แล้วเธอล่ะเจ้าหมู
ไม่ใช่วันนี้ล่ะฉันเหนื่อยเกินกว่าจะช่วย ไม่ได้หรอก ไม่ได้ละแถมฉันยังไม่รู้วิธีทำขนมปังด้วย
คราวนี้แม่ไก่โกรธมาก เธอไปที่ครัวโดยลำพังตอนแรกเธอทำขนมปังด้วยแป้งที่เธอบดจากนั้นก็ขึ้นรูปและสุดท้ายก็นำเข้าเตาอบและรอให้อบเสร็จหลังจากที่กลิ่นหอมหวนชวนน่ากินของขนมปังฟุ้งไปทั่วเธอจึงนำขนมปังออกมา เธอเดินออกไปนั่งที่โต๊ะในสวนจากนั้นจึงเรียกเพื่อนๆ
นี่ทุกคนขนมปังเสร็จแล้วนะใครอยากกินกับฉันบ้าง
เมื่อได้เห็นขนมปังอันน่าทึ่งที่อยู่หน้าแม่ไก่ พวกเขาก็รีบวิ่งเข้ามาหาเธอภายในพริบตา
ฉันอยากกิน
โอ้ฉันด้วย กำลังหิวพอดี เลือกเวลาได้เหมาะไปเลยนี่ฉันด้วยแม่ไก่ฉันชอบกินขนมปังมากเลยมากินกันเถอะ
ไม่ได้หรอกฉันทำทุกอย่างคนเดียวหมดเลย ฉันเท่านั้นที่สมควรจะได้กินทั้งหมดเป็นของฉัน
ด้วยความอยากอาหารอย่างมากแม่ไก่เริ่มกินขนมปังของเธอ แต่ก็ไม่สามารถทนเห็นเพื่อนๆที่หิวโหยได้
ตั้งแต่นี้ไปถ้าเธอสัญญาว่าจะช่วยฉันถึงจะแบ่งขนมปังให้
สัตว์ทั้งหมดในฟาร์มรู้สึกละอายใจและเสียใจมาก เขารู้ว่าเธอพูดถูก
เราสัญญาว่าจะช่วยจากนี้จะไม่ขี้เกียจแล้ว
แม่ไก่รู้ว่าเพื่อนๆได้รับบทเรียนแล้วเธอจึงแบ่งขนมปังให้ด้วยความหิวโหยตอนนี้พวกเขาก็มีความสุขโดยท้องที่อิ่มแปร่เต็มไปด้วยอาหาร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันเขียวขจี มีเจ้าหนูตัวหนึ่งอาศัยอยู่ และมีหมีตัวเบ้อเริ่มอาศัยอยู่ในถ้ำข้างๆ เจ้าหมีตัวโตผู้จำศีลอยู่เป็นเวลานานหลายเดือนแล้ว ยังคงนอนหลับต่อไป และกรนเสียงดังมาก วันหนึ่ง เจ้าหนูตัวน้อยจึงไปปลุกเจ้าหมีขึ้น เพราะเสียงกรนดังลั่นของเจ้าหมีทำให้เขานอนหลับไม่ได้เลยตลอดฤดูหนาว
เจ้าหมี คุณพี่หมี นี่ฤดูร้อนมาเยือนแล้ว นายตื่นได้แล้วนะ ตอนนี้เลย
อย่างไรก็ตาม เจ้าหมียังคงนอนต่อไป เจ้าหนูตัวน้อยจึงเดินเข้าไปหาหมีพร้อมกับแตร และเป่าแตรเสียงดังอย่างต่อเนื่อง แต่เจ้าหมีก็ยังคงนอนหลับต่อไป ในขณะที่เจ้าหนูตัวน้อยกำลังเดินอยู่ในป่าด้วยอาการอดหลับอดนอน เขาก็พบกับเพื่อนสัตว์อีกหลายตัว เกิดอะไรขึ้นเจ้าหนูน้อย ทำไมดูเศร้าจัง
โอ้ยอย่าถามเลยอะทั้งฤดูหนาวไม่ได้นอนเลยอะเพราะเสียงกลของเจ้าหมีเนี่ยฤดูร้อนก็มาถึงแล้วแต่เจ้าหมียังไม่ตื่นอีกอะ
เอ๊ะเจ้าสิงโตราชาแห่งป่าอาจจะช่วยเจ้าได้นะ
ฮะ ทำไมข้าต้องไปคุยกับเขาด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าเจ้าสิงโตคำรามเสียงดังมาก ใครได้ยินก็สะดุ้งตื่นกันหมด
ถึงแม้ว่าเจ้าหนูจะรู้สึกหวาดกลัวกับความคิดนี้ เขาก็ไปหาสิงโตราชสีห์แห่งป่า เพื่อไปขอความช่วยเหลือ เจ้าสิงโตนอนหลับอยู่ในถ้ำ เจ้าหนูตัวน้อยรู้สึกหวาดกลัวมากเมื่อได้เห็นสิงโตตัวใหญ่ เขาจึงตัดสินใจยกเลิกแผนแล้วกลับบ้านแทน แต่ทันใดนั้นเขาก็เผลอไปสะดุดกิ่งไม้ข้างหน้าเขาให้ และเขาก็ได้ยินเสียงครางเบาๆ
เสียงอะไรนะเจ้ามาทำอะไรในถ้ำของข้า ราชสีห์แห่งป่าข้าขออภัยที่ปลุกท่านขึ้นมา คือข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน นะ เจ้ายังตัวโตไม่พอที่จะกินเป็นขนมได้เลยเจ้าหนูทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วย ท่านราชสีห์ผู้น่าเกรงขามข้าอยากให้ท่านไปปลุกเจ้าหมีตัวใหญ่เพื่อนบ้านของข้าหน่อยเขาไม่ยอมตื่นจากการจำศีลเลยไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามเพราะข้าตัวเล็กเสียงข้าก็เล็กปลุกเขาไม่ได้แต่ท่านคำรามครั้งเดียวทุกอย่างก็จะจบแล้ว ข้าไม่มีเวลามาช่วยเจ้าหนูตัวเล็กไร้ประโยชน์อย่างเจ้าหรอกนะ ข้าเป็นราชสีห์แห่งป่านี้
เจ้าสิงโตเดินจากไปโดยไม่ช่วยเหลือเจ้าหนู เขาเดินไปที่มุมถ้ำที่ไม่มีใครมองเห็น เขาเอนตัวลงพิงต้นไม้ และเริ่มเกาอย่างรุนแรง
โอ้ โอ้ย
เจ้าสิงโตรู้สึกคันมากจนไม่อยากให้ใครเห็นตัวเองในสภาพนี้เพราะเขาคือราชาแห่งป่า
โอ้ โอ้ยโอ
ในอีกด้านหนึ่งเจ้าหนูตัวน้อยก็เดินทางกลับบ้านอย่างเศร้าสร้อย
้ โอ
และได้ยินเสียงหวีด้ดังมาจากป่าลึก
ยโอ้ ยหลังนี่มันคันไปหมดแล้วโอ
ด้วยความสงสัย เขาจึงเดินตาม้เสียงนั้นไป
ย
และไปเจอเจ้าสิงโตเข้าเจ้าสิงโตกำลังเกาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเจ้าหนูจึงรีบเข้าไปหาสิงโตเมื่อสิงโตเห็นเขาสิงโตก็รีบหยุดทันทีแต่ดูก็รู้ว่าเขายังคงเจ็บปวดและไม่สบายตัวจากอาการคันเป็นอย่างมาก
เป็นอะไรเหรอท่านสิงโต ข้าไม่รู้เจ้าหนูข้าไม่รู้ข้าหยุดเกาไม่ได้เลย โอ้ย เจ้าต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหมเจ้าหนูโอ้ย
เจ้าหนูจ้องมองสิงโตอย่างระมัดระวัง และเห็นเห็บหมัดตัวน้อยมากมายกระโดดไปมาอยู่ในขนของเขาณตอนนั้นเองเจ้าหนูก็เข้าใจว่าทำไมสิงโตถึงได้คันคะเยอขนาดนี้
อ๋อท่านมีเห็บหมัดนี่เองเดี๋ยวข้าช่วยเองนะ โอ้ยเจ้าจะมาช่วยข้าได้ยังไงเจ้าเป็นแค่หนูอย่ามายุ่งกับข้าโอ้ยโอ้ย
เจ้าหนูตัวน้อยกระโดดขึ้นไปบนหลังสิงโตอย่างกล้าหาญโดยไม่สนใจคำพูดหักหานน้ำใจของสิงโต
โอ้ ยทำอะไรน่ะ ออกไปนะเอ้ย
เจ้าหนูเริ่มปีนผ่านขนฟูหนาของสิงโตและกำจัดหมัดออกไป แต่นี่ทำให้เจ้าสิงโตยิ่งคันขึ้นไปอีกเขาเริ่มใช้อุ้งเท้าเกาตัวเอง
อ่ะเฮ้ยโอ้ย
เจ้าสิงโตทนอาการคันไม่ไหวจึงเอนตัวพิงต้นไม้และเริ่มไถไปมาซ้ายขวา
โอ้ไม่นะ เกือบแบนไปแล้วไงโอ้ยข้าหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ยิ่งเจ้าวิ่งไปข้าก็ยิ่งคัน ออกไปนะเจ้าหนู
เจ้าสิงโตวิ่งไปใกล้ทะเลสาบเขารีบกระโดดลงไปในน้ำเจ้าหนูที่อยู่บนหลังเกือบจมน้ำตาย
ท่านสิงโตขึ้นจากน้ำซะไม่งั้นข้าจะจมน้ำตายแล้ว
ราชสีห์แห่งป่าขึ้นมาจากทะเลสาบแต่จากนั้นเขาก็สะบัดให้ตัวเองแห้งเขาสะบัดแรงและเร็วมากจนเจ้าหนูแทบเกาะสิงโตไว้ไม่อยู่
ข้าเกือบจะเอาหมัดออกได้หมดแล้วท่านสิงโตเหลือนิดเดียวเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ
ในที่สุดเจ้าสิงโตก็หยุดตัวเอง ในขณะนั้นเจ้าหนูก็โยนหมัดตัวสุดท้ายทิ้งไปได้พอดี
ท่านรู้สึกยังไงบ้าง มันเหมือนจะไม่คันแล้วนะ เพราะข้าทำความสะอาดเห็บหมัดให้ท่านหมดแล้วไงล่ะ
เจ้าสิงโตรู้สึกอับอายที่ทำตัวหยาบคาย
ตอนที่เจ้าขอให้ข้าช่วย ข้าดูถูกเจ้าเจ้าหนู แต่เจ้าก็ยังทำทุกอย่างเพื่อช่วยข้าจากอาการคันนี่ ขอบคุณมากนะ ข้าเคารพเจ้าจริงๆ
ด้วยความยินดีท่านสิงโต
มากระโดดขึ้นหลังข้ามา แล้วข้าจะพาเจ้ากลับบ้าน
เมื่อเจ้าหนูตัวเล็กและเจ้าสิงโตตัวใหญ่มาถึงบ้านของเจ้าหนู พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรนดังสนั่นลั่นออกมาจากถ้ำของเจ้าหมี
ฮะนั่นเสียงอะไร
จากนั้นพวกเขาจึงเข้าไปในถ้ำ
เจ้าพูดถูกเจ้าหนู ฤดูร้อนมาเยือนแล้วแต่เจ้าหมียังนอนอยู่อีกเราต้องปลุกเขาเดี๋ยวนี้เลย
ราชสีห์แห่งป่าสูดหายใจเข้าลึก และปล่อยเสียงคำรามอันทรงพลังออกมาใส่หูเจ้าหมีตัวใหญ่ ผืนถ้ำของเขาถึงกับเคลื่อนที่เลยทีเดียว ด้วยเสียงคำรามอันทรงพลังนี้ เจ้าหมีจึงตื่นขึ้นในที่สุด แล้ววิ่งออกจากถ้ำไป
ฮะ เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้น พระอาทิตย์มาแล้วเหรอ ฤดูร้อนมาแล้วเหรอ ไหนล่ะ
ในขณะที่เหล่าสัตว์ป่าหัวเราะไปกับท่าทางน่าขำขันของเจ้าหมี เจ้าหนูตัวน้อยก็ดีใจมากที่ในที่สุดเสียงกรนก็หมดไปสักที